สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ รีวิวตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นท่อหดนะครับ ท่อหดตัวนี้มีดียังไง เดี๋ยวเอาท่ออันใหญ่ให้เลย ท่อหดตัวนี้เห็นไหมว่าตัวสีฟ้าสองข้างเนี่ย มันคือเหมือนเป็นสายรัดอีกอันหนึ่ง ไอ้ใสๆเนี่ยคือท่อหด ถูกป่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสายรัดสายรัดสายไฟ เมื่อเอาสายไฟใส่เข้าไป ไอ้ตรงกลางสีเงินๆเนี่ย คือทองตะกั่ว ถูกป่ะ ปกติแล้วเนี่ย เวลาเอาสายไฟเชื่อมกันใช่ป่ะ บางครั้งอ่ะเราต้องใช้ตะกั่วในการเชื่อม เพราะว่ามันจะได้แน่น ถูกป่ะ มันจะได้ไม่หลุด แต่ถ้าเราจะใช้บัดกรี บางคนทำไม่เป็น ก็ทำไม่ได้ ถูกป่ะ แต่อันเนี้ยเอาสายไฟเสียบ สายไฟเสียบ เอาไฟลน ลนตรงเนี้ยให้มันละลายนะ ท่อหดเนี้ยจะไม่ติดไฟนะครับ ก็คือลนไอตัวของตะกั่วละลายปุ๊บ ทั้งหมดเนี้ยละลาย ทั้งหมดตัวเนี้ยหดเข้าไปติดกัน สายนี้ก็รัดสายอีกฝั่งหนึ่ง สายนี้ก็รัดสายอีกฝั่งหนึ่ง สบายนะครับ อันนี้ก็ไปสั่งซื้อได้เลยใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สะดวกมาก ซื้อสักกล่องหนึ่งเก็บเอาไว้นะครับ เผื่อไว้ใช้งานนะครับ สั่งได้เลยนะครับ สวัสดีครับ